ที่ห้องในนิววันนั้นไม่มีคนมาแต่เช้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มากันแต่เช้ากลับกันดึก คือน่ะ กันดึกอะสิป้ายเป้ยบนเวทีไม่มีนี่มาทำ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลา
นะ โม สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตปิตังนะโมมหาสังฆัสสะติวิสุทธัสเสระเตติโนนะโมโพธันตยา คันธรัตนันตยาตัสสะนุปานะโมโหภะคะเตตัสสะสัสสะวะตุตยังอภิธโมตาราภะคะเวนะวิกัสสันตุปันตวานะโมตาระนุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมตาริโตตุตันเทเยนะกัจเยนะปนาเป ตวานัสาคลังโหติตวาจาภาทาตัมหาพุทธาติตามโสเอเตนะสัจวัตเตนะโสติเตโหตุสัพพทาปะเหนาเตจาภาทาตินังเอมเหสนา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเตนะโหตุเตชยมังคันติรัตนังโลเกวิจติวิริทังตุรัตนังธรรมัสมังนาติตัสมาโตติตวันตุเตยังเกจิรัตนังโลเกวิจติวิริทังตุรัตนัง ยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวันธโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันตุยยมังคะเลอปราชิตปาลังเทติเตปะทวิโกคะเลอภิเสเกตินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกรรมังปะเทเทเตปะทาทินาปะทาทินานิขัตตวานรพันธาเทปะทาทิเนภวะสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเตภวะสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
เริ่มต่อไปขอยืมฟังเยอะเสียเวลา ต่อไปก็จะถวายข้าว พระพุทธนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมะ ครับก็ผู้บ่าวสาวประเคน โยมผู้ชายนะครับจะเป็นคุณพ่อฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ตามครับขึ้นมาประเคนสำรับให้พระคุณเจ้านะครับ เจ้าบ่าวสาวอยากไปทำสำรับ ยกขึ้นแล้วก็วางลงหลวงพ่อ แล้วก็วางชิดไปเลยเพราะว่าตั้งกันชิดได้หมดแล้วเอาเอาชิดแล้วก็กราบลง กราบลง ครับตามกำหนดการนั้นเท่าที่ผมได้รับทราบกำหนดการนะครับก็เป็นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที นะครับจะเป็นเวลาที่จะทำพิธีหลั่งน้ำพุทธมนต์กำหนดการบอกว่า คงรอท่านประธานด้วยนะครับก็คงจะต้องรอเวลานะครับก็คงจะเสร็จพิธีสงฆ์ไปก่อน นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้บรรดาท่านผู้เกียรติบางท่านอาจจะยังไม่ทราบกำหนดต่างๆนะครับก็ขอเรียนให้ทราบตามนี้ นะครับก็จะเริ่มเวลา รดน้ำอวยพรให้ผู้บ่าวสาวนั่นก็เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ
แม่นิดอะ วิดีโอหรือว่า
วิดีโอ
อ๋อ
เราก็ไม่ได้รอใครนะครับจากหลั่งน้ำพุทธมนต์ในช่วงนี้
ไปเที่ยวซื้อมี รถมีลงยังไง รถมีก็ให้มันลงในนี่ไง เออ ลงแถบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ออน ตกลงชุดมึงเล็กหรือตัวมึงใหญ่ขึ้น อ๋อ โอ้ยมาทันด้วย
ไหนของอ่ะ อยู่ในรถ เอาเลยไหมตอนนี้เลยไหม
หน้ามืดไปหน่อย
อืมฮะ
หน้ามืด
ทำไม
หน้ามืด
แสงไฟ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
อิ๋ว
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับเดี๋ยวให้คู่บ่าวสาวไปยืนส่งพระพุทธเจ้าทางด้านโน้นนะครับแล้วก็มาเอาน้ำที่ขวดนี้ไป ตรงโคนต้นไม้ใหญ่หรือไม่ก็ทางสามแพร่งนะครับ และหลังจากคู่บ่าวสาวได้ส่งพระพุทธเจ้าไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ไปให้นะครับในขวดที่โคนต้นไม้ใหญ่หรือไม่ก็ทางสามแพร่งนะครับ สำหรับเวลาที่จะทำพิธีหลั่งน้ำ
สองอย่างอะสอง
มันต้องพลิกกลับ
ห้าสองอ่ะนั่นแหละ
ห้า นี่มีโอถ่าย เลขอะไร
มันหมุนมันหมุน
มันหมุนอยู่มันยังไม่ตีเลข
เฮ้ยเลขสองมันจะกลับไม่ได้ว่ะต้องเป็นเลข
เอาเทแล้วก็ให้มันให้มัน
นี่ขนาดเทแล้วยังไม่
ห้าว่ะ
ห้า
เปลี่ยนเลยเนี่ย
ต้องเป็นเลขห้าว่ะ
ห้า
เจ็ดไทยก็ได้
เลขสองมันกลับกัน
เห็นไหมน่ะเจ็ดไทยก็ได้
สองมันสลับ
แตกไอ้นิวทำแตก
แตกไหม ยัง
แตกยังแตกยัง
ทำไมล่ะไม่ใส่ให้หมดนะ
ไม่ใส่เลย
เฮ้ยแค่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยชัดสามก็ได้แล้วเนี่ย
นี่เห็นไหม เจ็ดไทยก็ได้สามก็ได้ระวังระวังศูนย์ระวังเฮีย
เออน่ะ น่ะ โอ้เยอะแยะสองห้าสามแล้วกันเนาะ
โอ้ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
ครบเลยสิบตัว
ตามนะ
ระวังเลขข้างเคียง
ใส่